หมอยงอธิบายฉีดวัคซีนโควิดกี่เข็มถึงพอ แจงทำไมต้องกระตุ้นเข็ม สาม เข็ม สี่ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภูวรวรรณได้โพสต์ข้อความระบุว่าทำไมจึงต้องมีการกระตุ้นเข็ม สาม เข็ม สี่ วัคซีนในปัจจุบันไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ แต่เป็นที่ยอมรับความมีประสิทธิภาพในการลดความรุนแรงของโรค โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเปราะบาง แต่เดิมหลังจากพัฒนาวัคซีนมีเป้าหมายป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด มีระยะฟักตัวสั้น จึงทำให้ยากต่อการป้องกันการติดเชื้อ เพราะต้องการระดับภูมิที่อยู่สูงตลอดเวลา เมื่อให้วัคซีนครบ สอง เข็ม การศึกษาประสิทธิภาพในระยะแรก เป็นการศึกษาประสิทธิภาพในระยะสั้นหลัง สอง เข็ม จึงดูเหมือนว่าได้ผลดี แต่ความเป็นจริงเมื่อการเวลายาวนานออกระดับภูมิต้านทานลดต่ำลง ประสิทธิภาพในการป้องกันและลดอาการของโรค จึงลดลงตามระยะเวลาที่ห่างออกไป เมื่อมีการกระตุ้นเข็ม สาม จะมีการยกระดับภูมิต้านทานให้ขึ้นสูงไปใหม่ และก็จะลดลงตามกาลเวลาอีกเช่นเคย จึงจำเป็นที่จะต้องมีการกระตุ้นให้ภูมิต้านทานอยู่ในระดับที่สูงขึ้นอีก และก็จะลดลงอีก จึงมีความสำคัญในการกระตุ้น โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบาง ภูมิคุ้มกันที่วัดที่เป็นแอนติบอดีหรือระดับ บีเซลล์จะป้องกันการติดเชื้อ ยิ่งสูงก็จะสามารถป้องกันข้ามสายพันธุ์ได้ ส่วนระดับ ทีเซลล์จะช่วยลดความรุนแรง หรือทำให้หายเร็วขึ้น เมื่อเราให้วัคซีนมาแล้วเป็นระยะเวลายาวนาน ขณะนี้การให้วัคซีนในประเทศไทยจะครบ หนึ่ง ปี จึงไม่แปลกที่ภูมิต้านทานจะลดลง และจำเป็นที่จะต้องมีการกระตุ้นเข็ม สาม และถ้านานวันออกไปอีก โดยเฉพาะปีนี้เป็นปีที่สอง ก็จะไม่แปลกที่จะต้องมีการให้เข็มกระตุ้นเพิ่มขึ้น หรือให้เข็มที่สี่ เพื่อยกระดับภูมิต้านทานที่สูงขึ้น ไวรัสกลายพันธุ์หลบหลีก ระบบภูมิต้านทาน เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ต้องใช้ภูมิต้านทานในระดับที่สูงกว่าปกติ และที่ผ่านมาจะเห็นว่าเมื่อให้วัคซีนในประชากรหมู่มากขึ้น ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้อัตราความรุนแรงของโรค และอัตราการเสียชีวิตลดลงกว่าการระบาดในปีแรกๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ